ก็เปิดประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับ ประจำวันที่ 24 ตุลาคมนะฮะ2556 นะครับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันอังคารนะฮะก็ดิ่งลงนะครับ ตอนเปิดตลาดนะครับ อันนี้ก็กังวลนะครับกับความขัดแย้งทางการเมืองเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะฮะแต่ว่าเซ็ตเนี่ยก็ค่อยๆมีแรงซื้อกลับเข้ามานะฮะระหว่างวันจนสุดท้ายเนี่ยก็ปิดบวกได้ 0.61% นะครับ ในขณะที่ ไทยเนี่ยก็มีหยุดทำการเมื่อวานนี้นะครับ ตลาดต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่อ่อนตัวลงนะฮะท่ามกลางความกังวลเรื่องหนี้เสียนะครับในแบงก์ของจีนนะครับ การทำ stress test ของตัว ECB นะฮะแล้วก็ความคิด แล้วก็ผิดหวังนะครับผลประกอบการ ของสหรัฐนะฮะในขณะที่เช้านี้เนี่ย จีนก็ได้มีการประกาศตัวเลข PMI ออกมานะครับที่ 50.9 นะครับ ซึ่งก็ออกมาตัวเลขเนี่ยถือว่าดีกว่าที่คาดเอาไว้ที่ 50.4 นะครับ เราก็มองว่าตลาดอาจจะตอบรับในเชิงบวกจากตัวเลขตัวนี้ที่ประกาศออกมาดีนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยตลาดหุ้นไทยช่วงนี้เนี่ยให้น้ำหนักนะครับกับปัจจัยภายในประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองในประเด็นความคืบหน้านะครับของพรบนิรโทษกรรมนะฮะนอกจากนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องผลประกอบการของ บริษัทจดทะเบียนนะฮะที่จะเริ่มมีการประกาศจนถึงกลางเดือนหน้านะฮะแล้วก็แนะนำเก็งกำไรนะฮะหุ้นรายตัวที่คาดจะมีผลประกอบการออกมาดีนะฮะอย่างเช่นตัว KCE ตัว RS หรือตัว Jazz เป็นต้นนะครับ โดยวันนี้เนี่ยมองแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,445 จุดก่อนนะครับ สำหรับแนวต้านเรามองไว้ที่ 1,465 ถึง 1,480 นะฮะแนวรับอย่างที่บอกนะฮะแนวต้านแรกก็คือแนวรับแรกก็คือ 1,445 นะฮะแนวรับถัดไปก็ 1,435 จุดนะครับ สำหรับ หุ้นในพอร์ตนะครับ เราก็ยังคงแนะนำให้ถือต่ออยู่นะครับ 5 ตัวนะครับ ไม่ได้มีการปรับเข้าและปรับออกนะครับ ก็คือตัวนกแอร์นะครับ ก็เป้าหมายระยะสั้นเรามองไว้ที่ 26 บาท KTB นะครับ 21 บาท 90 ตัวโมโนนะฮะที่ 12 บาท ตัว SCC นะฮะที่ 468 บาท แล้วก็ Jazz นะฮะที่ 9 บาท 60 นะครับ ส่วนหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นนะฮะ มี NWR ขีดว1นะครับ ตัว AIM นะฮะ ตัว AIM นะครับ ตัว Cyber แล้วก็ตัว PAE นะครับ ส่วนหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับเข้าปรับออกไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ยังคงค้างอยู่เหมือนเดิมที่ 11 ตัวนะครับ ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาด